สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube นะฮะ แล้วก็เชียร์มันสะใจนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับ มาเริ่มต้นกันสำหรับเรื่องแรกนะครับ ก็ล่าสุดทางคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งโรนัลโดเนี่ยได้มีการยืนยันว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยคือเหตุผลหลักที่ทำให้เขาเนี่ยเลือกที่จะย้ายกลับมาสู่ถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ โรนัลโดเนี่ยกล่าวว่าอย่างที่คุณทราบกันนั่นแหละ ตั้งแต่ตอนที่ผมเนี่ยเซ็นสัญญากับ Manchester United ตอนนั้นเนี่ยผมอายุ สิบแปด ปี เซอร์อเล็กเนี่ยถือว่าเป็นกุญแจสำคัญในการโน้มน้าวผมเลย ผมจำตอนที่ลงสนามกับแมนยูในสมัยที่เล่นอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนได้ สำหรับผมแล้วป๋าเนี่ยคือพ่อในด้านเรื่องของทางด้านฟุตบอลสำหรับผม เขาช่วยเหลือผมได้เยอะมากๆนะครับ เขาสอนหลายๆอย่างกับผม แล้วก็ให้ความคิดเห็นผม แน่นอนว่าเขามีบทบาทสำคัญ เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรา เราติดต่อหากันโดยตลอดนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยก็เป็นคนที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งผมชอบเขามากนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ผมเนี่ยมาอยู่ในจุดที่ผมอยู่ในตอนนี้ ที่ทำให้ผมเนี่ยได้เซ็นสัญญากับสโมสร Manchester United อีกครั้งนั่นเองนะครับ นี่คือบทสัมภาษณ์ของคริสเตียโนโรนัลโดก็ยังมีการกล่าวถึงเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเหมือนบทสัมภาษณ์ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีบทสัมภาษณ์เต็มๆนะครับ เอามาพูดถึงกันแบบเรื่อยๆนะฮะ โอเค ทีนี้เรื่องราวต่อมานะครับ เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เกี่ยวกับจาดอนซานโชนะครับ เมื่อล่าสุดกาเรต เซาเกตเนี่ยกุนซือของทีมชาติอังกฤษเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าจาดอนซานโชมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ ระหว่างการซ้อมกับทีมชาตินะฮะ ก็ต้องรอดูการประเมินกันก่อนนะครับ ว่าเขาจะพร้อมไหมหรือว่ามีอาการบาดเจ็บหนักหนาแค่ไหนนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยมันถ้าเกิดมันหนักนะ มันก็จะต้องมีการเชื่อมโยงไปที่ในส่วนของทางสโมสรด้วยนะครับ ก็ต้องรอเช็คกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เรื่องของการย้ายเดียโกดาโล ดาโลเป็นอีกหนึ่งแข้งนะครับ ที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมในช่วงของโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ ซึ่งข่าวออกมาจากสปอร์ตวันครับ สื่อดังของเยอรมันได้มีการเล่นข่าวกันออกมานะครับว่าทางมิเชลซอคครับ director ของทางดอร์ทมุนด์เนี่ยพยายามที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวทางเดียโกดาโลแล้วนะครับ เนื่องจากว่าในตำแหน่งแบ็กซ้ายของพวกเขาเนี่ยก็มีนิโกชู แล้วก็มาเซลชเมลเซอร์เนี่ยได้รับบาดเจ็บก็เลยมองหาตัวเลือกใหม่เข้ามา ซึ่งได้มีการติดต่อยืมตัวเดียโกดาโลนั่นแหละ หรืออาจจะเป็นการซื้อขาดไปเลยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแมนยูบอกปัดข้อเสนอดังกล่าวนะครับ เพราะว่าแมนยูมองว่า อยากให้เดียโกดาโลเนี่ยอยู่แย่งตำแหน่งกับบันบิซาก้าต่อไปนะครับมันก็เลยไปกระทบกับเรื่องของการคว้าแบ็คขวารายใหม่อย่างเคเดนทิปเปียด้วยนะครับเมื่อเดียโกดาโลเนี่ยไม่ได้ย้ายออกไปนะครับทำให้แบ็คขวารายใหม่ก็ยากที่จะซื้อเข้ามานะครับนี่คือรายงานกันออกมานะฮะจากสปอร์ตวันครับสื่อดังของเยอรมันก็มีการให้เหตุผลชัดเจนว่าทำไม ดิวเดียโกดาโลย้ายไปดอร์ทมุนด์เนี่ยถึงแป๊กกันไปในช่วงของโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ ส่วนอีกหนึ่งแข้งที่จะมีข่าวเชื่อมโยงกับเวสต์แฮมเป็นประจำเนี่ยอย่างเจสซี่ลินการ์ดนะครับก็มีรายงานจากเดอะเทเลกราฟนะครับสื่อของอังกฤษก็ได้มีการให้เหตุผลเช่นเดียวกันนะครับว่าทำไมเวสต์แฮมเนี่ยถึงมีการบอกปัดแล้วก็ไม่ได้ให้ความสนใจเจสซี่ลินการ์ดเหมือนกับช่วงต้นของซัมเมอร์ซึ่งตามรายงานของเทเลกราฟเนี่ยบอกว่า เวสต์แฮมเนี่ยบอกปัดที่จะยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน สามสิบ ล้านปอนด์สำหรับลินการ์ดให้กับทาง Manchester United ที่มีการตั้งราคากันเอาไว้นะครับสาเหตุสำคัญก็คือเวสต์แฮมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่จะจ่ายนะครับแต่ว่าเวสต์แฮมมองว่าสัญญาของลินการ์ดเนี่ยเหลือเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นเพราะฉะนั้นราคาค่าตัวเนี่ยไม่ควรที่จะขึ้นไปในระดับ สามสิบ ล้านปอนด์มันต้องลงมามากกว่านี้ครับประมาณ สิบห้าจนถึงยี่สิบ ล้านปอนด์ก็เลยทำให้เราได้เห็นข่าวว่าเวสต์แฮมก็มีการเปลี่ยนความสนใจทันทีแล้วก็เลือกที่จะเซ็นสัญญานิโคล่าวลาสิตทดแทนนะครับแล้วก็เป็นการสัญญาในราคาที่ต่ำลงมาเล็กน้อยนะถ้าเกิดเราเอามาเทียบกับค่าตัวของทางลินการ์ดเนี่ยวลาสิตก็อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับลินการ์ดก็ สามสิบ ล้านปอนด์ สามสิบห้า ล้านปอนด์ประมาณนั้นครับนี่คือเหตุผลสำคัญนะฮะก็คือเรื่องของเวสต์แฮมมองว่าราคาเนี่ยไม่โอเคนะครับสัญญาปีเดียวแต่ว่าเรียก สามสิบ ล้านปอนด์พวกเขาไม่ยินยอมนะฮะส่วนอีกหนึ่งแข้งครับที่มีข่าวย้ายทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยก็คือเอริกบายี่นะครับซึ่งตามรายงานจากฟุตเมกาโต้ครับมีรายงานกันออกมาว่าทางโอลิมปิกลียงเนี่ยสนใจที่จะคว้าตัวเอริกบายี่จริงนะครับแล้วก็ได้มีการติดต่อต้นสังกัดของทางนักเตะไปแล้วแต่ว่าหลังจากที่พิจารณาหลายๆปัจจัยต่างๆเนี่ยก็มีการทำการยกเลิกการติดต่อกันไปนะครับซึ่งมันก็ดูที่จะซับซ้อนด้วยนะครับหลายๆเรื่องนะฮะแล้วก็ทางโอลิมปิกลียงก็เดินหน้าคว้าตัวโจโรมโบเต็งเข้ามาแทนนะครับซึ่งในรายของเอริกบายี่อาจจะเป็นในเรื่องของเม็ดเงินด้วยเรื่องของความฟิตของเอริกบายี่ด้วยนะฮะก็เลยมีเรื่องของการยกเลิกกันไปตามระเบียบนะครับเป็นการตัดสินใจที่รวดเร็วเป็นอย่างยิ่ง ส่วนในปีหน้านะครับแมนยูยังมีเรื่องที่จะต้องสะสางเกี่ยวกับการเคลียร์อนาคตของนักเตะหลายรายเหมือนกันซัมเมอร์นี้จบไปแล้วก็จริงนะครับแต่ว่ายังมีอีกหลายๆเรื่องที่เราต้องเคลียร์อย่างเช่นเรื่องแรกก็คือเรื่องของอนาคตของป็อกบาครับที่อนาคตเข้าปีสุดท้ายนะฮะซึ่งในระหว่างนี้แมนยูต้องพยายามหว่านล้อมให้ป็อกบาเซ็นสัญญาฉบับใหม่ให้ได้ถ้าเกิดเข้าสู่ปีหน้าแน่นอนครับว่าจะกลายมาเป็นนักเตะฟรีเอเย่นทันทีแล้วก็จะมีการควบคุมให้นักเตะอยู่กับทีมยากมากๆนะครับ แล้วก็ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับตอนนี้เลือกยากมากๆ เด เค อาร์ ก็กลับมาฟิตแล้วก็กลับมา เรียกความมั่นใจเต็มร้อยอีกครั้งนะครับเราได้เห็นแล้วในเกมที่ผ่านมาว่าเขาช่วยเซฟประตูแมนยูได้มากน้อยแค่ไหนนะครับดีโน่เองก็พร้อมที่จะขึ้นมาเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น แมนยูจะต้องเคลียร์เรื่องของอนาคตเกี่ยวกับผู้รักษาประตูนะครับว่าใครจะเป็นมือหนึ่งกันแน่นะครับหรือจะเก็บเอาไว้ทั้งคู่ต่อไปซึ่งมันก็มองเป็นเรื่องยากเช่นเดียวกันด้วยนะครับอาจจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยย้ายออกไปนะครับลินการ์ดนะครับที่เพิ่งพูดถึงกันไปก็ต้องเคลียร์เกี่ยวกับอนาคตเหมือนกันนะครับหลังจากการมาของแนวรุกสองรายอย่างเช่นจาดอนซานโชแล้วก็โรนัลโดเนี่ยทำให้เขาเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องของการได้รับโอกาสการลงเล่นแบบสม่ำเสมอนะครับบางทีในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าก็อาจจะถึงเวลาเคลียร์อนาคตที่ชัดเจนกว่านี้นะครับ ส่วนในรายของดอนนี่ฟานเดอร์เบคครับเราได้ทราบกันนี้อยู่แล้วว่าในช่วงของท้ายๆของตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยเอเย่นออกมายืนยันนะครับว่าทางนักเตะเนี่ยมีความต้องการอยากย้ายทีมแต่ว่าโดนสโมสรบอกปัดไปนะครับซึ่งถ้าเกิดทางดอนนี่ฟานเดอร์เบคเนี่ยยังไม่ได้รับโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมออีกเนี่ยนะฮะตลาดซื้อขายกลางซีซั่นในช่วงมกราคมเนี่ยก็อาจจะเกิดการย้ายทีมก็ได้เหมือนกันครับเรื่องนี้แมนยูก็ต้องเคลียร์ครับปัญหายังไม่จบเหมือนกันนะฮะ ส่วนอีกหนึ่งแข้งที่จ่อย้ายทีมนะครับแต่ว่าดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บระหว่างซ้อมครับก็ต้องมาเคลียร์กันอีกครั้งในช่วงมกราคมว่าจะมีการปล่อยยืมอย่างไรนะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่แฟนผีเรียกร้องทุกคนเรียกร้องมากนะครับก็คือมิดฟิลด์ตัวกลางซึ่งเชื่อกันว่าในช่วงปีหน้าน่าจะมีการเคลียร์เกี่ยวกับตำแหน่งนี้แน่นอนนะครับถึงแม้ว่าแมนยูจะมีตัวเลือกมากมายนะแต่ว่าเรื่องของคุณภาพภายในทีมตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยยังขาดหายอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเพิ่มเติมเข้ามาอีกสักหนึ่งรายแล้วก็เป้าหมายเดิมๆเนี่ยอย่างซาอูเยเกตก็ไปแล้วนะครับคามาวิงก้าก็ไปแล้วนะฮะก็เหลือตัวเลือกอีกเพียงแค่ไม่กี่รายเท่านั้นนะครับที่ให้เลือกใช้หรือว่าเลือกช็อปนะฮะซึ่งดูแล้วเนี่ยตอนนี้หลักๆก็มีเดแคนไรท์กับทางรูเบนเนเวสที่มีข่าวหนักนะครับ ตำแหน่งนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับก็คือตำแหน่งแบ็คขวาที่แมนยูต้องเคลียร์ครับตกลงแล้วแมนยูจะเลือกให้โอกาสเดียโกดาโลแบบยาวๆไหมเบียดแย่งตำแหน่งกับบันบิซาก้าแบบนี้ไหมหรือว่าซื้อแบ็คขวาเข้ามาใหม่ให้มันชัดเจนไปเลยนะครับตำแหน่งนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันแล้วก็ ดูเหมือนว่าในช่วงปีหน้าแมนยูถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องมีการโละนักเตะบางรายที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็มีค่าเหนื่อยระดับสูงนะครับมันก็มีหลายคนแหละที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงแล้วก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสส่วนหนึ่งผลงานก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เมื่อเปรียบเทียบกับค่าเหนื่อยนะครับเรื่องนี้แมนยูก็ต้องเคลียร์ด้วยนะฮะนี่คือแปดเรื่องที่ทางสโมสรต้องเคลียร์ในช่วงปีหน้านะครับ คือปัญหายังแก้ไม่หมดนะฮะมันต้องแก้กันไปนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับ เป็นเรื่องราวของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์มีรายงานออกมาจาก อี เอส พี เอ็น รายงานออกมาว่า เออร์ลิง เบลฮาแลนด์ยังคงเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพของ Manchester United ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับ ถึงแม้ว่าทาง Manchester United เนี่ยจะเพิ่งคว้าคริสเตียโนโรนัลโดมาเป็นตัวกดสกอร์รายใหม่ก็ตามนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็เซ็นสัญญา สอง ปี ซึ่งมันควบไปในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าด้วยนะครับแล้วก็อีกหลายปีนะฮะ สองถึงสาม ปีอะนะครับโอเคอาจจะมองว่าหายห่วงได้ในเรื่องของการจบสกอร์แต่ว่าแมนยูมองว่ายังต้องการกองหน้าเข้ามาจบสกอร์เพิ่มเติมอีกซึ่งฮาแลนด์ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายเดิมของแมนยูอยู่แล้ว แล้วก็เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่แมนยูต้องการในตำแหน่งกองหน้าอยู่แล้วนะครับพูดง่ายว่าเสริมโรนัลโดยังไม่พอครับแมนยูเตรียมเสริมอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าแล้วก็เล็งไปที่เออร์ลิง เบลฮาแลนด์ถึงแม้ว่าจะใช้ค่าเหนื่อยในเรื่องของการให้กับโรนัลโดไปเยอะแล้ว แล้วก็อีกนักเตะอีกหลายคนก็ตามนะครับแต่ก็พยายามที่จะบริหารการเงินที่ดีเพื่อหานักเตะรายใหม่เข้ามา ส่วนคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายหลักสักเท่าไหร่เราทราบกันดีนะครับเป้าหมายหลักของแมนยูในช่วงซัมเมอร์เนี่ยก็คือปีกแล้วก็กองหลังแต่ก็อย่างที่โอเล่บอกไปครับว่าโบนัสเนี่ยต้องรอดูกันซึ่งคริสเตียโนโรนัลโดก็คือโบนัสนั้นอย่างที่โอเล่กล่าวมานะครับส่วนมิดฟิลด์ตัวตรงกลางกับกองหน้าเชื่อกันว่าน่าจะไปเชื่อมโยงในช่วงปีหน้ามากกว่านะครับ การมาของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยแมนยูก็หวังว่าการมาของโรนัลโดเนี่ยจะมีส่วนโน้มน้าวให้ปอกบาเนี่ยอยู่กับแมนยูต่อไปนะครับเรื่องของการสร้างแรงจูงใจให้ทางป็อกบาเนี่ยเฮ้ยถ้าคุณอยู่ต่อไปเนี่ยคุณได้เล่นร่วมกับโรนัลโดเลยนะแล้วก็ทีมเนี่ยมีทิศทางที่ดีขึ้นในเรื่องของการเสริมทัพแล้วนะก็เป็นการโน้มน้าวใจอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะโน้มน้าวใจได้หรือเปล่านะครับตอนนี้แมนยูกำลังพยายามอยู่นะครับแล้วก็คุยแบบต่อเนื่องแต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้บทสรุปนะครับว่าเรื่องของอนาคตจะออกมาเป็นอย่างไรก็ต้องรอติดตามกันนะครับ ส่วนในรายของดีแคนไรท์ครับว่ากันว่าดีแคนไรท์เนี่ยก็สนใจที่ย้ายมา Manchester United เช่นเดียวกันแมนยูก็สนใจอยู่แล้วนะครับเล็งดีแคนไรท์ไว้เป็นมิดฟิลด์ รายใหม่ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับเนื่องจากว่าซัมเมอร์ปีนี้แมนยูพยายามแล้วแต่ว่าค่าตัวมันแพงเกินไปนะครับค่าชดเชยก็สูงนะครับค่าตัวในระดับแบบเกือบๆหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับเพราะฉะนั้นว่ากันใหม่ในช่วงปีหน้าดีกว่านะครับหรือว่าซัมเมอร์รอบหน้านะครับซึ่งก็ย้ำกันอีกรอบนะครับว่านี่คือมิดฟิลด์เบอร์หนึ่งที่แมนยูต้องการนะครับเป้าหมายเลขหนึ่งเลยนะฮะในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ Manchester United ทีมเดียวนะที่ให้ความสนใจดีแคนไรท์นะครับเพราะฉะนั้นเรามารอติดตามกันอย่างใกล้ชิดในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับนักเตะรายนี้แต่ที่แน่คือแมนยูเอาจริงเอาจังแน่นอนนะครับแล้วก็เรามาปิดท้ายกันครับเราก็ต้องยกเครดิตเรื่องของการเสริมทัพเนี่ยให้กับพวกอย่างเช่นจอห์นเมอร์เทอร์ดาเรนเฟเชอร์เอ็ดเวิร์ดนะครับแล้วก็พวกแมตต์จัดทำนองนั้นนะครับที่ มีการดึงนักเตะตามที่เราต้องการได้ตรงกับสเปคที่โอเล่ต้องการได้ แล้วก็เบื้องหลังอีกหลายคนนะฮะที่ผมไม่ได้กล่าวถึงพวกทีมงานสเกลทำนองนั้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตามรายงานออกมาจาก เอ็ม อี เอ็น เนี่ยเขาบอกว่า บอร์ดชุดนี้นะครับก็ยังไม่หยุดในเรื่องของการเสริมทัพนะ ยังคงความต้องการเสริมทัพแบบต่อเนื่องซัมเมอร์นี้เสริมทัพได้ดีแล้วก็จริงนะฮะแต่ว่ารอบหน้าพวกเขาก็วางแผนแบบต่อเนื่องว่าจะต้องมีนักเตะรายใหม่ที่แข็งแกร่งเข้ามาอีกนะครับ นั่นคือสิ่งที่ทางบอร์ดของเราเนี่ยกำลังวางแผนอยู่พวก Director of Football อย่างเงี้ยวางแผนอยู่นะครับ เครดิตครั้งนี้ก็โดยเฉพาะเนี่ยแมตต์จัดนะครับประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในช่วงซัมเมอร์นี้ในเรื่องของการที่เขารับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเจรจานะครับ แล้วก็ทำตามได้ทุกดีลเลยนะครับที่แมนยูต้องการนะครับ ก็โอเค หมดแล้วนะครับ นี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ